สวัสดีค่ะ 안녕하세요 มาสเตอร์มีนาลีหรือเรียกเล่นๆว่าอาจารย์เมษานะคะ วันนี้นะคะเราจัดคอร์สฝังสีปากสุขภาพดีนะคะ ชื่อคอร์สว่า V Furphy Perfect Lip นะคะ เป็นเทคนิคที่เฉพาะสถาบันของเรา มีความพิเศษตรงที่ว่าเวลาที่ลอกไปแล้วนะคะ เทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่ตอบโจทย์ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าคนเกาหลีหลังลอกค่ะ สีจะติดนะคะ แล้วก็สีไม่ด่างด้วยค่ะ ซึ่งตอบโจทย์คนที่มีปากคล้ำหรือว่าตอบโจทย์คนที่ฝังสีปากไปแล้วนะคะ และสีไม่ติดตัวนี้คือตอบโจทย์ได้ทั้งหมดเลย คอร์สนี้นะคะเราสอนให้ผู้เรียนนะคะ นอกจากจะเรียนแล้วนะคะ ยังสามารถปฏิบัติได้จริง รวมถึงการลงคนจริง และก็ประกอบอาชีพได้จริงค่ะ ฉะนั้น บางท่านนะคะที่กังวลว่ามาเรียนที่นี่แล้ว เอ๊ะ จะเสียเงินฟรีหรือเปล่า จะไม่ได้อาชีพกลับบ้านหรือเปล่า ตัวนี้คือตอบโจทย์ได้เลยค่ะว่าทำงานได้จริงค่ะ รอบนี้นะคะได้มีโอกาสนะคะสอน นักเรียนที่มาจากประเทศเกาหลีนะคะมาสเตอร์ทุกท่านนะคะเป็นช่างแล้วก็มีสถาบันเป็นของตัวเองอยู่แล้วนะคะ รู้สึกดีใจมากๆนะคะที่ มาสเตอร์จากประเทศเกาหลีมีความชื่นชอบในผลงานของคนไทยค่ะ ก็รู้สึกปลื้มใจแล้วก็ดีใจมากๆนะคะ แล้วก็โอกาสหน้าค่ะ เจอกันที่ประเทศเกาหลีค่ะ เดือนหน้าค่ะ ในส่วนของสถาบันเกาหลีนะคะ LK Beauty Lab นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการฝังสีตานะคะ หรือว่าการสักอายไลเนอร์แบบบางเบานะคะ
อาจารย์เอลเคน่ารักมากค่ะ วันนี้มาให้ความรู้เชิงการแพทย์ด้วยเทคนิคของการทำอายไลเนอร์ในวันนี้นะคะ เทคนิคของเกาหลีก็ทำให้งานออกมาดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็ตอบโจทย์กับลูกค้าได้เลยนะคะ
ค่ะ ก็คือคลาสนี้เป็นคลาสพิเศษนะคะ ที่มีอาจารย์มาจากประเทศเกาหลี เป็นเทคนิคใหม่ เทคนิคแบบ เป็นอายไลเนอร์ที่ดูหวาน ดูคม แล้วก็มี ฝุ่นเบาๆนะคะซึ่งปกติอายไลเนอร์จะไม่เป็นสไตล์นี้อาจารย์สอนได้เข้าใจนะคะ อธิบายรายละเอียดทุกจุดนะคะทำให้เราเข้าใจได้ง่าย แล้วก็ผลงานออกมาสวยมากค่ะ คุ้มค่าแน่นอนค่ะ เพราะว่าเราไม่ต้องเดินทางไปเกาหลี เรามีอาจารย์จากประเทศเกาหลีมาถึง แล้วเราก็ได้เทคนิคใหม่ๆ ซึ่งสามารถนำไปต่อยอดทำให้กับลูกค้าของเราได้
ก็เดินทางมาจากจังหวัดนครราชสีมานะคะ ก็เพื่อจะตั้งใจนะคะมาเรียนที่สถาบัน Beauty Korea นะคะ วันนี้มีคอร์สนะคะ Up Skill นะคะพิเศษกับอาจารย์ LK นะคะ อาจารย์ก็บินมาจากเกาหลีโดยตรงเลยนะคะ เรียนสนุกมากค่ะ สนุกจริงๆค่ะ ทั้งอาจารย์ LK นะคะ แล้วก็อาจารย์จากสถาบันนะคะ Beauty Korea ทุกคนนะคะ เป็นกันเองแล้วก็สอนสนุกค่ะ แล้วก็เข้าใจค่ะ สิ่งไหนที่ไม่เข้าใจสามารถถามได้ตลอดนะคะ ถือว่าวันนี้นะคะ ตื่นตั้งแต่ตี 4ขับรถมาแล้วกลับโคราชเนี่ย วันนี้คุ้มมากค่ะ คุ้มจริง ๆ ค่ะ ก็แนะนำนะคะ ก็ยังไงถ้ามีคอร์สแบบนี้อีกนะคะ ก็เรียนเชิญนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองนะคะ
รอบนี้ค่ะมีนักเรียนจากประเทศไทยนะคะที่มีความสนใจมากๆเลยนะคะแล้วก็รอบต่อไปค่ะเราจะมีการจัดที่สถาบัน Beautykorea Group อีกครั้งค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ